เหมือนช่างภาพยังไงไม่รู้
เร็ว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  โอเคไหมเร็ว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 
โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เร็ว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 1 2 3เร็วเร็วเร็ว1 2 3
โอเคโอเค
เร็วเร็ว1 2 3
ลงกลางเลย
ด้านหลังนะครับ
เอาตรงนั้นเลยเหรอ
โอ้ย มาตรงนี้เถอะ
มาตรงนี้ครับ
ตรงนี้ครับผม
ครับ
พี่เจี๊ยบพูดไม่หน่อยพี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบเล่นไม่หน่อยดิพูดใหม่หน่อย ตักตรงนั้นเลย
มาตรงนี้เถอะ
ใครสัมภาษณ์ ด้านหลังครับด้านหลังครับ เยี่ยมมากพี่
ครับผมครับ
พี่ตรงนั้นแหละพี่
ท่านจะได้ไม่ร้อนครับ ตรงนี้ร้อนกว่า ไปตัดกำลังท่านไหม ไปทำไมยืนตรงนี้นี่ พี่ไปแล้ว ไปเลยไปเลยนู่นโอเคได้เลยหนึ่งไปเลย
พี่ถือไม้เปล่า ยับยับยับ ยับ
บังหมากให้เลย นึงรอ
ตรงนั้นนะครับ
โอเคโอเค
เปิดทางให้กล้องด้วยนะครับ
ดูเม็ดแรกครับไม้ครับ ไม้ดูไม้นายด้วยครับ
เอาเลยร้อน
ร่มมาร่มมา
ท่านรองวันนี้มาลงพื้นที่จุดเกิดเหตุจุดเครื่องบินตกเนี่ยได้รับรายงานในเบื้องต้นยังไงบ้างคะ
ครับก็ตอนนี้เราพบชิ้นส่วนของผู้โดยสาร แล้วก็นักบินนะครับแต่ว่ายังไม่ครบ แต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเป็นชิ้นส่วนของใครเพราะว่า จากแรงกระแทกของเครื่องบินเนี่ยสันนิษฐานได้ว่ามันจะเกิดการ กระจายของทั้ง สิ่งที่เป็น ลำตัวเครื่องบินเครื่องยนต์แล้วก็อวัยวะของมนุษย์นะครับ ส่วนเรื่องสาเหตุนั้นเนี่ย ต้องรอ ผู้เชี่ยวชาญมาสำรวจจริงๆเราไม่ควรที่จะไปสันนิษฐานอะไร ผมมั่นใจว่าเมื่อสำรวจแล้วก็จะพบสาเหตุได้นะครับเพราะว่า เรื่องนี้มันก็คงต้องมีการขอความร่วมมือไปยัง อย่างเช่น FAA เพราะว่าเป็นบริษัท ที่เครื่องบินลำนี้ เป็นหน่วยงานที่เครื่องบินลำนี้เนี่ย ถูกผลิตขึ้นในอเมริกา นะครับเป็นยี่ห้อเซสนาคาราวาน เพราะฉะนั้น ผมมั่นใจว่าผู้ผลิตเขาก็ต้องส่ง ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยร่วม พิสูจน์นะครับ
มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างคะ
อุปสรรคไม่มีฮะต้องชื่นชม ทั้งชาวบ้านนะครับ ที่ ให้
บังครับบังครับ
คำให้การ ในฐานะพยานแวดล้อมที่เห็นนะครับ แล้วก็ กำนันผู้ใหญ่บ้าน หน่วยกู้ภัยสมาคมกู้ภัยต่างๆเนี่ย เข้ามานะอย่างนี้อย่างมีผู้ใหญ่บ้านที่นี่ก็เอารถแบ็คโฮของท่านเข้ามาช่วยขุดเลยยังไม่ทันรอ ของจากส่วนกลางมานะครับ แล้วก็ ชิ้นส่วนทั้งหลายก็เท่าที่ทราบมา ตอนนี้ก็แหลกละเอียดไปหมดนะครับ กู้ขึ้นมาได้จากดินบ้างจากส่วนที่กระจัดกระจายบ้างเนี่ย ในส่วนของลำตัวเครื่องบินก็ประมาณ 40% แล้วนะครับ แต่ว่าก็ มันก็ ไม่มีส่วนไหนที่คงสภาพอยู่นะครับ ก็ เป็นสิ่งที่น่าเศร้าสลดนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องหาสาเหตุให้ได้ก็คือ ทำไมเครื่องถึงตกมาในลักษณะนี้ เพราะว่าปกติเครื่องบินเนี่ย มันก็ต้องมีความพยายามที่ จะต้อง ร่อนนะครับ ถ้าเกิด ทิ่มลงมาแบบนี้ก็แสดงว่าไม่ได้ร่อน นะเป็น free fall แบบนี้เนี่ยก็ต้องหาสาเหตุแล้วนะครับ ก็ต้องไอ้ตรงนี้ต้องใช้เวลาขอให้ผู้สื่อข่าวต้องรอ เพราะว่ามันจะต้องไปสอบสวนว่าเครื่องขึ้นกี่โมง เครื่องวางระดับที่เท่าไหร่ ถูกสั่งให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไงนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยมีการ declare engine หรือเปล่า engine failure หรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็ยังมีขั้นตอนตรงนี้อยู่ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงจะต้อง ขยายผลต่อไปนะครับ
ท่านครับในฐานะที่ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในการบินเนี่ยนะครับท่านมีข้อสงสัยใดบ้างไหมครับ
ผมสงสัยว่าทำไมไม่ร่อน แต่ว่าเราก็ต้องดูใช่ไหมครับ อย่างคุณลุงชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ท่านบอกว่าได้ยินเสียงเครื่องยนต์ ดังมาก แล้วก็ได้ยินเสียงตุ้มใช่ไหม ก็แสดงว่าเครื่องยนต์ยังทำงานอยู่ ก็ต้องมานั่งถามกันต่อไปว่าเครื่องยนต์ทำงานอยู่ เขาก็ต้องหาสาเหตุทำไมไม่ร่อน มี ชิ้นส่วนใดๆ มัน ชำรุดบกพร่องหรือเปล่าทำให้หลักอากาศพลศาสตร์มันไม่ทำงาน ใช่ไหมปกติเครื่องบินเนี่ยต่อให้ไม่มีเครื่องยนต์ถ้ายังมีความเร็วมีความสูงอยู่มันก็ร่อนได้ แต่ตรงนี้มันไม่ได้ร่อนทั้งที่มีเครื่องยนต์อันนี้ถึงต้องไปหาสาเหตุไอ้สิ่งที่เราได้พบมาเนี่ยมันก็เป็นชิ้นส่วน แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไป ทำการ ล้าง คราบไอ้ดินที่มันเคลือบอยู่ออกให้หมดแล้วก็เขาก็จะต้องประกอบกลับคืนมาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะหาสาเหตุต่อไป
ท่านระยะความสูงก็น่าจะคาดการณ์สักประมาณสักเท่าไหร่ได้เพราะว่าดูจากเศษชิ้นส่วน
คือ ลำนี้เท่าที่ทราบมาเขาขอ ไว้ที่ 5,000 ฟีตเพราะเป็นเครื่องเล็กนะครับ เป็นเครื่องที่ เป็นเครื่องใบพัดเล็กอ่ะแล้วก็ ความเร็วไม่เยอะเพราะฉะนั้นเขาจะไต่ขึ้นไปสูงมากๆก็ไม่ได้แล้วเขาไปแค่จังหวัดตราดเขาก็บิน 5,000 ฟีตไป 5,000 ฟีตก็ประมาณกิโลกว่าๆกิโลครึ่งเหนือจากพื้นดิน
ค่ะ
ถามว่าพอไหมสำหรับการร่อน ใช่ไหมมันก็ถ้าเกิดมันมีปัญหามันก็ยังพอร่อนไหว แต่เราต้องดูหลายอย่างไง ใช่ไหมทำไม มันขาดการ ทรงตัวหรือว่าบังคับไม่ได้เพราะว่าเห็นไหมข้างๆนี่มันก็จะ มีแนวท้องนาอยู่
คือท่านกำลังจะบอก
ซึ่งปกติกัปตันก็จะต้องถูกฝึกให้คอย อย่างบิน 5,000 ฟีตเนี่ย เขาเรียกบิน VFR ก็คือบิน เกาะ ภูมิประเทศ กับโอ้แล้วอย่าง เครื่องบินนี้น่าจะบินทุกวันนะครับขนส่งผู้โดยสารไปกลับจากเกาะไม้ชี้มาสุวรรณภูมิทุกวันเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในลักษณะภูมิประเทศเนี่ยนักบินซึ่งก็ทราบว่าเป็นนักบินชั้นครูด้วยเนี่ยท่านต้องทราบดีอยู่แล้วว่าก็ ตรงนี้ต้องไปหาสาเหตุแล้วล่ะ
เรื่องของฆาตกรรมได้ตัดไป
ใจเย็นๆใจเย็นๆถ้า
ครับแต่ยังไม่ตัดใช่ไหมครับ
พอสาเหตุมันมามันก็จะงวดขึ้นไปเรื่อยๆ ทำไมอย่างนี้มีเครื่องยนต์ไหม นะหรือว่าเครื่องยนต์ไม่ทำงานปีกหลุดหรือเปล่าหางเสือหลุดหรือเปล่า ใช่ไหมอันนี้ยังไม่รู้ ถ้ารู้แล้ว ถ้าทุกอย่างมันครบอยู่อันนี้ค่อยไปถึงตรงนู้นนะ
เมื่อสักครู่ท่านเข้าไปดูจุดเกิดเหตุค่ะมีอะไรที่ท่านเห็นแล้วน่าจะสั่งการเป็นพิเศษกับทางเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานไหมคะ
โอ้ยตอนนี้ต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตอนนี้ความเสียหายเรา เรียกคืนไม่ได้ นะครับก็ต้องไปคอย ให้กำลังใจญาติด้วยได้ข่าวว่าญาติก็มานะที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ ครูที่เป็นกัปตันนี่ก็ถือว่าเป็นครู ประสบการณ์สูงนะฮะทุกคนก็ รายงานให้ผมฟัง นะครับ
เห็นท่านไปเจอยาชนิดหนึ่งอยู่ในกระเป๋าของนักบินด้วย
ก็ให้คุณหมอดู ให้คุณหมอส่งไปถ่ายรูปส่งให้คุณหมอดูแต่ว่าตรงนี้ ในอย่างเป็นทางการก็ต้องให้ หน่วยงานที่ รับผิดชอบเป็นผู้แถลงนะครับ
สภาพของหลุมที่ท่านลุยไปดูอะค่ะดูแล้วมันจะ
คือ Impact เนี่ยเขาเรียกแรงปะทะนี่แรงมากๆแน่ๆนะครับไม่ใช่ร่อนลงมา
อืม
เขาเรียกร่วง ไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ร่อนกับร่วง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น ตอนสุดท้ายก็น่าจะสักแถวๆ70-80 เพราะว่ามันหนักลงไป ด้วยความลึกมันแล้วสังเกตดู ต้นไม้เนี่ยมันไม่มีรอยถูกตัดถูกไถเลย มันปึ๊บลงมาเลย
ก่อนที่ท่านเดินทางมาจะมีทางเจ้าของแปลงนะครับเขาเดินทางมาก็กังวลใจว่าเรื่องของการเยียวยาตรงนี้จะให้ความมั่นใจเจ้าของแปลงพื้นที่ที่
เจ้าของอะไรนะ อ๋อตรงนี้ เขาเครื่องบินต้องมีประกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็ต้องมีประกันบุคคลที่3แล้วก็ ต้องมีการ เยียวยา ชดใช้ค่าเสียหายบุคคลที่3อยู่แล้ว เครื่องบินเหมือนรถ มีประกันภัยบุคคลที่3เป็นลำดับสำคัญ ก่อนนะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างนี้อย่างเครื่องบินลำนี้ต้องถือว่าเป็นเครื่องบินที่ใช้ในการพาณิชย์เพราะฉะนั้นเขาจะมีกฎระเบียบมีมาตรการอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับ
เห็นว่าได้ไปคุยเห็นว่าได้ไปคุยกับครอบครัวของผู้
ถ้าดูจากภาพ ท่านดู
ยังไม่ได้คุย
อ๋อยังไม่ได้คุยเหรอคะ
มาดูสภาพ มาดูสภาพ
ท่านดูจากภาพของเครื่องเนี่ยมันสภาพมันเก่าไหมครับมันพร้อมใช้งานหรือเปล่า
ที่เกิด เครื่องบินใช้คำว่าเก่าไม่ได้ เครื่องบินนี้เขาวัดกันที่การ maintenance ถ้า maintenance ได้ ใช่ไหมครับอย่างเครื่องบินแต่ละชิ้นส่วนเครื่องบินแต่ละชิ้นเนี่ย เมื่อถึงเวลาครบชั่วโมงต้องเปลี่ยนถึงแม้ว่ามันยังใช้งานได้ดีอยู่ก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้ผมไม่กังวลเพราะมันเป็นสิ่งที่ ไม่มีใครยอมกันได้ช่างจะไม่ยอม ทิ้งไอ้ชิ้นส่วนอะไร part อะไรที่มัน ครบชั่วโมงเขาจะไม่ยอมถึงแม้ใช้งานได้เขาก็ต้องเปลี่ยน เขามีการ certify กันนะครับช่างพวกนี้เป็นช่างที่ต้องผ่านการสอบมากมายเนี่ยก็จะได้เป็น แหลกไปแล้ว ไม่ได้เป็นลำแล้ว ไม่ได้เข้า
ดูที่เห็นเหตุการณ์ เครื่องบินตกในครั้งนี้นะครับ ชาวบ้านก็จะสอบถามเขาว่าเป็นช่างภาพ
เสียงดังมากไหม เสียงเหมือนเครื่องเสียงอยู่บุ้มบุ้มร่อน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 อย่างนี้ คือเวลามันทิ่มลง เออหัวมัน
สัญญาณบอกวันนี้คอนเสิร์ตไม่ต้องตกใจด้วย
ใบพัดมันก็มี รอบมากขึ้น
อ๋อคุณพี่ชื่ออะไรนะครับคุณพี่ชื่ออะไรนะครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ พี่ หลานอ๋อ ตกในที่นาพี่เหรอ อ๋อพี่หลานเป็นคนเห็นเหตุการณ์
เห็นแบบพอดีนั่งหันหน้ามามองเลยครับ
อืมคือพี่หลานจะเห็นเหตุการณ์
มัน กิ่งไม้ต้นไม้กระเด็นลงมาน้ำบานเลย
อ๋อ
ต้องหักเลยครับ
ไม่อยู่แล้ว
ไปโรงพักอะนะ
ฮะ
เห็นเขาว่าไปโรงพักค่ะ
โอเคไปเรากลับ
ขอให้นาย
ครับ แต่เบอร์ต้องการความช่วยเหลืออะไรพิเศษป่ะ ท่านพวกผู้ใหญ่ที่เอารถแมคโครมาเนี่ยเราก็ต้องช่วยครับค่าน้ำมัน ครับ ปกตินี่มัน ต้องเป็นหน่วยงาน คอยติดตามดู คนที่เอาเครื่องจักรเครื่องมือมาช่วยเหลือต้อง ค่าใช้จ่าย
ท่านผู้ว่า
ขอบคุณอย่างเดียวไม่ได้นะ
ช่วย เดี๋ยวให้นายอำเภอดู
นายอำเภอดู
นี่เป็นของวัตถุที่ครับ
ไป ได้ผู้ว่า
โอเคค่ะตอนนี้ก็จะมีการเดินทางกลับแล้วนะคะ